หิวก๋วยเตี๋ยวแล้ว เดี๋ยวสิพาไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านแซ่บร้านประจำแซ่บอีหลีร้านนี้ไปหลายเทื่อแล้ว เราก็ลงคลิปหลายเทื่อแล้วน่าจะจำได้ นี่โชเฟอร์ค่ะ เตี๋ยวเนื้อเจ้าอร่อย โอ้ยเดี๋ยวเด้อ ไปกันเลย พูดแล้วเนาะ อยู่บ้านเด้ออยู่บ้านเด้อ หันมาจากทางคูขันไปสังขะ กะสิอยู่ซ้ายมือนะคะ ถ้ามาจากสังขะเข้าคูขันกะสิอยู่ฝั่งตรงข้ามอยู่ขวามือ นี่นะคะ ถึงร้านแล้ว แล้ว คนมากินเรื่อยๆ ตอนนี้จักโมงบ่าย 2บ่าย 3
เนื้อเด้อ
เนื้อน้ำตกไหม
ครับ
น้ำตกเธอกินอย่าง มาม่า
เนี่ย มาม่า
มาม่า
ครับ
มาม่ากับวุ้นเส้นเนื้อน้ำตก นี่เมนูเรา
กินกันไม่เยอะนะ
มาม่าเนื้อ
หัวฟู ขี่มอเตอร์ไซค์มา แว้นมาแว้นมา หวานแห้งแห้ง ร้อนมากๆนะคะแถวบ้านหัวก็ยุ่งแต่ เลย หวานค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตอนเพิ่นเฮ็ด เดี๋ยวจะพาไปดูตอนเขาทำ อันนี้รู้สึกว่าคิวหลายอยู่เนาะ
เฮ็ดให้เฮาแล้ว
อ๋อเฮ็ดให้เฮาแล้วบ่
แม่น
นึกว่ารอคิว นี่ค่ะ ผู้ใดอยากเห็นเจ้าของร้านนี่ล่ะค่ะ เจ้าของร้านคนเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวแซ่บแซ่บให้เราได้กิน รสชาติก็แซ่บ วัตถุดิบก็ดี ราคาสมเหตุสมผล ลูกค้าก็หลั่งไหลเข้ามาบ่ขาดสาย เข้ามากินเรื่อยเรื่อยค่ะ ผู้ใดกินก็ว่าแซ่บอีหลีร้านนี้ หนูยังมากินหลายเทื่อแล้ว ร้านเพิ่นก็อยู่ติดถนนใหญ่เส้น24นี่ล่ะค่ะ เส้นขุขันธ์ไปสังขะเด้อค่ะ ผู้ใดอยากผ่านไปผ่านมาแวะกินก็แวะง่าย เพราะว่ามันติดถนนเลยบ่ต้องเข้าซอกเข้าซอย เออ นั่งแล้วก็บ่ค่อยร้อนปานใดเดะ รู้สึกว่าโอเค
ขี่รถมาคือฮ้อนแฮง
แต่ตอนขี่รถมอไซค์มาร้อนแรงแรง มันลมแล้วมันถูแดดเข้ามาน่ะมันสิร้อนวืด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  ร้อนเหงื่อออกคอ รอสักครู่ รอสักครู่ แล้วเราจะได้กินของอร่อย ตอนนี้ก็กำลังเฮ็ดอยู่ กำลังเฮ็ดให้อยู่ข้างหลังนี่ค่ะ บ่แพง แล้วก็ได้หลายพร้อม แซ่บด้วย สองก้อนบ่
ประมาณสองก่อนมื้อนี้
กินหมดบ่ล่ะ
หิวแฮง
หิวแฮง ขณะนี้เวลา
นอนหลับตื่นหนึ่งแล้วก็จะมากิน
สั่งวุ้นเส้นเพิ่นเอามาม่าสองก้อนไปเบิ่งเบิดบ่เบิดคือเก่าแหละพุงใหญ่ เสิร์ฟแล้วค่ะ วุ้นเส้น
โอ้ จะแซ่บแต่ซิมได้บ่เนี่ย
ว้า ตีมือเลย อันนี้วุ้นเส้น อันนี้วุ้นเส้น ส่วนอันนั้นจะเป็นมาม่าสองก้อน
โอ้
น่ากินมาก จานผักเครื่องปรุง จวดเลยจ้ะ เอาไปละเธอใส่หรือยัง
ได้แล้ว
ใส่ได้
ใส่พริกนี่ ปมๆเลย
แห้งห่อนยังกินของห่อน
เนื้อเปื่อย มาสองก่อนนี่ โบ๊ะโบ๊ะไปเลย
เย็นอยู่เด้
เนื้อเปื่อยแบบดี หลายพร้อม
บ่แม่นวิญญาณเนื้อเดะ เนื้อก็ให้หลายหลาย ไปเบิดแล้ว เสียงคือแซ่บ สวย
แซ่บมากแนะนำเลย
เต็มแก้ม
รถลงเทวยังไหลอยู่
หืม
มันยังพอมีอยู่เรื่อยๆเดี๋ยวลงเทว มื้อนี้วันที่ 18แล้ว ลาดต่อหรือเปล่า
ฮะ กินลม
สุดจัดสุดจัด อร่อยมาก
เนี่ยไหล
ฮอด เผ็ดครับ พริกสองสอดเหมือนกัน
ใหญ่
สุดยอด
แซ่บบ่
เหลือแต่ไล่ถ้วย แซ่บมาก
ร้านตั้งอยู่ไสบอกเพิ่นนะคะเพิ่นจะมากินนำ
บ้านสบายหน่อย
สบายหน่อยมาจากใดอะ
มาจากทางบ้านสี่แยกอะ ประมาณ2 กิโลกว่าๆ ร้านผู้ช่วย ขันมาจากสังขากะโอ้ไกลเติบอยู่เด้ ขันมาจากทางบ้านขนุนกะ ประมาณ โลกว่า
คำสุดท้าย เป็นหยังคือเก็บลูกชิ้นไว้กินอันสุดท้าย เบิ่ง ว่าบ่ สุดท้ายท้ายสุด
โอ้
อร่อยมาก อิ่ม แซ่บ มาก อิ่ม ร้านเพิ่นอยู่ติดถนนเลยค่ะ ถ้ามาจากสังขะเดี๋ยวสิบอกอีกรอบนึงเดี๋ยวสิบอกอีกรอบนึงเพราะว่าเคยบอกหลายรอบแล้วว่ามันบ่เคยบอกได้เคยบอกหลายรอบแล้วแต่ว่า ย่านคนที่ถึงเขามาเบิงถึงเห็นบ่รู้ว่าอยู่ตรงใดเราอยากมากิน
นะ
ถ้ามาจากสังขะ
ใครแน่อยู่
ถ้ามาจากสังขะจะอยู่ฝั่งขวามืออยู่อีกเลนหนึ่งนะคะของถนน
น้อยๆ แมนแมนแมน
อยู่ตรงข้าม บ้านแสงอรุณ ถ้ามาจากขุขันธ์ก็สิอยู่ซ้ายมือนะคะ
เทียบบ้านหัวไป
ก่อนถึงลานซ่อม นะคะเป็นร้านผู้ช่วยนะคะเป็นร้านผู้ช่วยแซ่บอีหลี
แซ่
มีหลายอย่างนะคะเมนูเพิ่นก็มีหลายในเมนูอยู่ด้านหลัง เยอะเลยนะคะมีหลายเมนูนะคะ บ่แพงนะคะไม่แพงแล้วก็ได้เยอะด้วยอร่อยด้วยนะคะผู้ใดอยากมาลองชิมกะมาได้อค่ะเปิดทุกวันนะคะร้านเปิดทุกวันเด้ออร่อยมากค่ะ มื้อนี้พอแค่นี้ก่อนกลับบ้านกันเด้อค่ะบ๊ายบาย
มาถึงกรุงเทพ ว่าท่าน